เป็นความรู้ล้วนๆเลย และเป็นความรู้อันเป็นอริยะ นะไอ้สี่ธาตุเนี่ยพระองค์เรียกมันว่ากรรม ด้วยอีกนัยยะหนึ่ง นะนัยยะนี้จะแบ่งเป็นสี่ธาตุคือรูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณตั้ง เมื่อกี้วิญญาณตั้งในผืนนาเลวใช้คำว่าตั้งเหมือนกันเห็นไหม วิญญาณไปตั้งในผืนนาเลวผืนนาปานกลางผืนนาดี นี่ก็กรรม มาตั้งในรูปเวทนาสัญญาสังขารนี่ก็กรรม เห็นนะ ดังนั้นกรรมก็คือรูปกายเราใช่ไหม เวทนาสุขทุกข์เฉยๆสัญญาความจำได้หมายรู้สังขารความปรุงแต่ง ที่จิตไปตั้ง ตกลงแล้วกรรมมันก็คือธาตุตามธรรมชาติใช่ไหม มันเป็นธาตุนะ และพระเจ้าบอกว่าถ้าคนกำลังคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ย ภพใหม่เกิด ภพใหม่เกิดคือวิญญาณไปตั้ง วิญญาณไปตั้งคือกรรมเกิดวิญญาณไปตั้งคือภพเกิดอันเดียวกันเลย เห็นนะ ไปดูพระสูตรจะเชื่อมโยงกันหมด พระสูตรนี้จะบอกว่าถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ นะคำจะใช้เหมือนกัน วิญญาณังปฏิทิตังทิติทิตังแปลว่าไปตั้งอยู่ วิญญาณตั้งตรงไหนตรงนั้นคือภพวิญญาณตั้งตรงไหนตรงนั้นคือกรรม อันเดียวกันเห็นนะ และตรงนั้นคือมีแค่สี่ธาตุแค่นั้นที่มันไปตั้ง นี่ ดังนั้นเมื่อเรากำลังคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ยกรรมเกิดแล้ว ทุกคนเคยคิดอกุศลไหม เคยคิดกุศลไหม เวลาโยม ที่นั่งข้างๆเราเนี่ย คนที่นั่งข้างๆเรากำลังคิดกุศล เราสามารถไปดึงความคิดเขาออกได้ไหม แล้วถ้าเราเนี่ยกำลังคิดอกุศลคนข้างๆดึงความคิดเราออกได้ไหม แต่ตัวเราเนี่ยโยมทิ้งความคิดอกุศลได้ใช่ไหม แล้วไปคอยคิดเรื่องกุศลแทนใช่ไหม ดังนั้นใครในโลกนี้แก้กรรมให้ใครได้ไหม ไม่ได้ ดังนั้นถ้าโยมรู้จักกรรมอย่างถูกต้องตามที่เป็นจริงแล้วเนี่ยโยมจะเข้าใจเลย อันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าทรงบัญญัติว่ากรรมคืออะไร เห็นไหม เนี่ยมันต้องชัดๆอย่างนี้โยม แล้วตกลงแล้วไอ้เจ้าเวรในกรรมอะไรมีไหม ไม่มี <laughs> ไม่มีมันเป็นธาตุตามธรรมชาติไอ้กรรมมันไม่รู้เรื่องอะไร นะ รูปร่างกายเนี่ยมันก็คือดินน้ำไฟลมใช่ไหม เวลาตายแล้วดินก็คืนดินน้ำก็คืนน้ำไฟคืนไฟลมคืนลมใช่ไหมนั่นน่ะ หยิบดินขึ้นมาดินของใครไหมล่ะ ไม่มีหยิบอากาศมาอากาศของใครมีไหมไม่มี พุทธเจ้าบอกมันเป็นธาตุตามธรรมชาติมันไม่มีดีมีเลวอะไรเข้าใจไหม นี่คือกรรม นะ ดังนั้น เราจะพ้นกรรมได้ยังไง จะพ้นจากกรรมได้ยังไง ในเมื่อตัวเราเนี่ยคือก้อนกรรมเลยจริงไหม ตัวเราคือก้อนกรรมเดินไปไหนก็เดินไปกับก้อนกรรมอ้าวแล้วจะหลุดพ้นจากมันได้ยังไง เนี่ย วิธีหลุดพ้นจากมันคือถอนความยึดมั่น ออกจากมัน ว่ามันไม่ใช่เรา เราไม่ใช่มัน ถอนอุปทาน ถอนอุปทาน อันนี้กระดาษของใครเนี่ย ไม่มีของใครใช่ไหม ถ้าเป็นกระดาษของโยมเนี่ย นะอาตมาฉีกเล่นโยมโมโหไหม นี่มันของฉันมาฉีกกระดาษฉันทำไมใช่ไหม สมมติเป็นสตังโยม แล้วก็มีเพื่อนมาฉีกสตังโยม <laughs> สงสัยได้ตีกันใช่ไหมนี่ของเรา ทำไมโยมโมโหทำไมโยมไม่พอใจเพราะอะไร เพราะโยมยึดใช่ไหม ยึดเพราะอะไรยึดเกิดมาได้ยังไง อะไรเป็นเหตุให้ยึด เพราะโยมพอใจจริงไหม ถ้าโยมไม่ได้พอใจโยมจะยึดไหม ไม่ยึด ความพอใจต้องมาก่อนใช่ไหม แล้วก่อนพอใจอะไรต้องมาก่อน ต้องไปเห็นหรือมีสัมผัสใช่ไหม โยมจะซื้อกระเป๋าสักใบ โยมเดินไปห้าง ตาต้องไปเห็นกระเป๋าก่อนใช่ไหม พอสัมผัสทางตาเห็นปุ๊บเป็นไงพอใจไหม ชอบพอชอบปุ๊บอยากได้ไหมอยากเห็นไหม ธรรมชาติมันค่อยๆไล่เลียงกันไปไม่ใช่อยู่ๆความชอบมันเกิดขึ้นมาเลยนะว่าเอ้ยพอใจอ้าว ก่อนพอใจเกิดอะไรเกิดล่ะ ต้องมีสัมผัสก่อน พระเจ้าจึงบอกว่าคนในโลกเนี้ยใครจะบัญญัติความสุขความทุกข์ โดยเว้นจากผัสสะทั้งหกเนี่ยเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นมันต้องมีการกระทบทางสัมผัสทาง ตาบ้างหูบ้างจมูกลิ้นกายใจ โยมจะเกิดความทุกข์หรือความ <coughs> พอใจไม่พอใจอะไรขึ้นมาเนี่ยมันต้องผ่านสัมผัสก่อน เช่นโยมไปได้ยินเขานินทาโยมโกรธไหม ไม่พอใจใช่ไหม แต่ไปแอบได้ยินเขาสรรเสริญเราเป็นไง ออกมายิ้มพอใจใช่ไหมเห็นนะสัมผัสทางหู สัมผัสทางตา เกิดความพอใจไม่พอใจได้ทั้งนั้นใช่ไหมนี่แหละ นะ สัมผัสต้องมาก่อน เวทนาจึงตามมา โยมฝรั่งเป็นเหมือนเราไหม เป็น คนจนคนรวยตระกูลสูงตระกูลต่ำเป็นเหมือนกันหมดใช่ไหม เนี่ย อันเนี้ยพระองค์เรียงลำดับไว้ให้เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ธรรมมันเป็นธรรมชาติที่อาศัยกันเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป พระองค์เรียกมันว่าอิทัปปัจจยตา อิมัสสมิงสติอิทังโหติแปลว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปาทาอิทังอุปชติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิงอสติอิทังนโหติถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะไม่มี อิมัสสนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป เช่นถ้า ลูกตาโยมไม่มีเนี่ยโยมตาบอดเนี่ย สุขทุกข์อันเกิดจากตาสัมผัสจะมีได้ไหม ไม่ได้ นะ ถ้าโยมหูหนวกไม่ได้ยินเสียง สุขทุกข์เพราะการด่าจะมีไหม สุขทุกข์เพราะการสรรเสริญจะมีไหม ไม่มีเพราะโยมไม่ได้ยินอะไรถูกต้องไหม คนในโลกเนี้ย เวลาคุยกันเรื่องสุขทุกข์เนี่ย คุยผ่านอายตนะทั้งหกทั้งนั้นน่ะ ไปดูหนังมาไปฟังเพลงมาไปกินอาหารอร่อยทางลิ้นใช่ไหม นั่งห้องแอร์เย็นสบายทางกายใช่ไหมนี่ สิ่งเหล่านี้มีในทุกคน เนี่ย กรรมเกิดตลอดเวลาเลยทุกสัมผัสเกิดกรรมเกิด